จงกาแมวบองโอนรึดเลือดคะเนียเด้อโมตีเลยตำอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับตำขนมจีนนะครับ ตำขนมจีนนะครับ ใส่ขาไก่นะครับปื้อโอ้โห โอ้โหน่ากินมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตำ ใส่ไข่แดงนะครับ ปื๊ดอื้อ โอ้ทุกคนเลย โอ้แม่เอาวงโอนเอ้ยโอ้จะไงคลังเลย ชงวยคลังชงวยคลัง ชงวยนะครับชงวยหอมนะครับแปลว่าหอมนะครับชงวยอู้อู้ชงวยโอบ โอ้ยโอบคลัง โรยหมูทอดหน่อยแล้วกันนะครับปึ๊บ อือ อือ อือจะได้เฮ้ยอะไรเงยจะไงคลัง ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ จุงก้าไม่เอาบางคนเรื่องเรื่องเนียนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับผมนะครับประแดงเฟิร์นช่อง PO เซราะกราวเช่นเคยนะครับก็เมื่อกี้ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็สวัสดีไปแล้วนะครับตอนที่เราเทนะครับส้มตำนะครับนะเรียกว่า ตำขนมจีนนะครับวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมากินตำขนมจีนนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องนะครับโอ้ยเป็นตะแซ่บนะครับดู ดูน้ำนี่โอ้ย แล้วก็มีหมูทอดด้วยนะครับนะเป็นหมูแดดเดียวนะครับหมูแดดเดียวทอดนะครับอืมทุกคนโอ้ น้ำลายไหลชงวยคลังหอมมากๆเลยชงวยหอมมากๆเลยครับทุกคน อู้ อู้ อดใจไม่ไหวนะครับลองหน่อยลองหน่อย โอ้ย น้ำลายแตกเลยครับทุกคน เผ็ดแซ่บมากโอ้ย อร่อยมาก อือแล้วก็ วันนี้นะครับเราไม่มีผักเคียงนะครับแต่เป็นผลไม้เคียงนะครับ เป็นพุทราจีนนะครับวันนี้โลละสองร้อยนะครับพุทราจีนนะครับแล้วก็ลูกพรุนนะครับพรุนนะครับวันนี้ก็เอามากินแกล้มกับส้มตำนะครับแก้เผ็ดนะครับนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่กินลูกพรุนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะลูกมันแบบช้ำเลือดช้ำหนองนะ <laughs> มันออกม่วงม่วงม่วงนะครับแดงแดงยังไงไม่รู้นะครับอ่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนบางลูกก็จะเป็นแบบแดงเข้มหน่อยนะครับแต่บางลูกก็จะออกแดงม่วงนะครับนะ อืมอันนี้พุทราจีนลูกใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน โลนะครับ โลอย่างโลหนึ่งเนี่ยโลละสองร้อยนะครับนะอืทุกคนอ่ะอ่าโอเคนะก่อนที่จะกินก็ถามข่าวถามข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีไหมครับผมสบายดีนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับทุกคนก็พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาดูบรรยากาศสวยๆเหมือนเดิมนะวันนี้ฝนไม่ตกฟ้าแจ้งจางปางนะครับโอ้ย ลมพัดวอยๆนะครับโอ้อากาศเย็นดีมากนะครับโอ้มากินส้มตำเผ็ดๆนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับก่อนที่เราจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมนะครับประแดงเพลินช่อง PO เซราะกราวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเค จัดไปทุกคน นะ โอ้โหจวดๆเลยนะครับทุกคน อู้ โมเดอร์แมวบางโปนเด้อกรุบกรุบเนียเด้อหกใบของเนียเด้อหกนมจริงนมเวงเด้อหกนมเวงนะเอ้ย อืม รสน้ำอร่อยมาก มีไข่เค็มด้วยนะครับ อือหือ อืม ขอบคุณนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม เพิ่งจะเคยกินนะครับครั้งแรก อืม อร่อยมาก คนเนี่ยดู เฮ้ย อืม อันนี้จะเป็นตีนไก่นะครับ หมูทอดครับ อืม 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 พุทราจีนกรอบหวานมากครับทุกคน อืม เนื้อละเอียดมากนะครับนะกัดเข้าไปเนี่ยนุ่มนะครับ แล้วก็หวาน ฉ่ำน้ำนะครับ ดูตำขนมจีน เยอะมากนะครับ อืม เม็ดมันนะครับ เม็ดพรุน จิ้มกินกับส้มตำเลยนะครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับ พุทราจีนกินกับตำขนมจีนนะครับ หมูทอดก็อร่อยแซ่บมากนะครับโอ้ทุกคนเข้ากันนะครับ เข้ากันกับตำขนมจีนโอ้ สุดยอด เอาลูกพรุนมากินแบบเคียงเหมือนกับเป็นผักเลยนะครับอร่อย อร่อยมากทุกคน ชอบดิ้นอยู่เรื่อย <laughs> อืมลูกเล็กๆก็อร่อยนะครับ อยู่เนื้อละเอียดมาก อืม อร่อยมาก ก็มาที่เดิมนะครับบรรยากาศเดิมๆนะครับก็ พ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนนะครับช่วงนี้ก็บางทีอยู่ๆฝนมันก็ตกโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวนะครับนะ เดินทางก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาบรรยากาศวิวแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อู้อร่อยมากทุกคน แซ่บมาก ลูกพรุนลูกเล็กๆนะครับ ต้องเอาเม็ดข้างในออกด้วยนะครับ แล้วก็จ้วงแบบนี้เลยนะครับ อร่อยงาบงาบ เหมือนกับมีรอยบากนะครับ ผลมันอ่ะ อ๋อ หรือถ้าบางทีถ้ามันสุกคนเขาอาจจะฉีกตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาเม็ดออก ก็ฟินนะครับได้อารมณ์ความอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้แซ่บมาก กินไก่นะครับ อืมโคตรอร่อยเลย จากที่ตอนกินนะครับ อากาศเย็นๆนะครับพอตอนนี้กินไปกินมาโอ้โหร้อน เผ็ดนะครับ เยี่ยมมากอร่อยสุดยอด ว้า อร่อยเผ็ดแล้วก็สุดยอดมากเลยครับสุดยอดเลย ไม่ไหวแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่ไหวแล้วครับ ว้า ไปแล้วครับนะอิ่มแล้ว ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับขอบคุณแม่เอาบางโอนด้วยเรียนครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับ จุงกาสวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนโอ้ เผ็ด ว้า เผ็ดด้วยอร่อยด้วยนะว้า อู้ บ๊ายบายไปแล้วครับ